เมืองหลวงของอินโดนีเซียอย่างกรุงจาการ์ตากำลังจะจมลงสู่ก้นทะเลอย่างรวดเร็ว และถ้าหากทางรัฐบาลไม่ดำเนินการใดๆ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมืองหลวงแห่งนี้อาจไม่มีอยู่ในแผนที่โลก โดยที่เนื้อหาในวันนี้ ช่องมาดูจะพาทุกคนไปพบกับเมกะโปรเจกต์กำแพงกั้นทะเลยักษ์มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสามสอง ล้านล้านบาท และก่อนที่จะไปชมคลิป ช่องมาดูมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกับ YouTube Premium เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท ทุกโปรสามารถใช้เมลตัวเองได้ พร้อมด้วยทีมงานแอดมินที่ตอบเร็วอย่างกับจรวด หรือจะเป็น Netflix ทางร้านก็มีบริการนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสมัครแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับ กรุงจาการ์ตากำลังทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วในอัตราเฉลี่ยที่สูงมากถึง เจ็ดจุดหก เซนติเมตรต่อปี และการที่จะสามารถหยุดเรื่องนี้ได้ ทางรัฐบาลนั้นจำเป็นที่จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับ โดยที่พวกเขานั้นกำลังทำงานอย่างหนักตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เพื่อต้องการที่จะรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ให้ได้ The Great Garuda คือแผนการสร้างกำแพงกั้นน้ำทะเลขนาดยักษ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเป็นเมกะโปรเจกต์ขนาดยักษ์ที่ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานถึง สี่สิบ ปี และใช้งบประมาณมากถึง หนึ่งจุดสามสอง ล้านล้านบาทเลยครับ ก่อนอื่นนั้นช่องมาดูต้องเกริ่นนำก่อนครับว่าปัญหาของเมืองนี้ที่แท้จริงนั้นคืออะไร และถ้าหากทุกคนนั้นกำลังสงสัยว่าทำไมมหานครอย่างกรุงจาการ์ตาถึงเป็นมหานครที่จมเร็วที่สุดในโลก เหตุผลก็มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ประการครับคุณผู้ชม ประการที่หนึ่งก็คือเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่มีอาคารสูงจำนวนมาก ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่มีห้างสรรพสินค้ามากที่สุดในโลก และในปัจจุบันก็อยู่ในอันดับที่เก้า ในแง่ของมหานครที่มีตึกระฟ้ามากที่สุดในโลก โดยพวกเขานั้นมีตึกมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แห่ง ซึ่งเยอะกว่ากรุงเทพมหานครบ้านเราถึง ห้า แห่งและตึกสูงเหล่านี้ก็มีน้ำหนักมากเกินไป จนไปกดทับดินด้านล่าง ส่วนประการที่สองนั่นก็คือ ประชากรในเมืองนี้ขาดน้ำกินน้ำใช้เป็นอย่างมากครับ และแทนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะเร่งแก้ไข แต่พวกเขานั้นกลับปล่อยปละละเลยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เมื่อประชาชนพึ่งใครไม่ได้ พวกเขาก็ต้องพึ่งตัวเองแหละครับ โดยพวกเขานั้นเลือกที่จะสูบน้ำจากใต้ดินมาใช้ทุกคนลองนึกถึงภาพประชากรกว่า สิบเอ็ด ล้านคน ที่ไม่สามารถเข้าถึงน้ำกินน้ำใช้ที่สะอาดได้ จนทำให้พวกเขาเหล่านั้นเลือกทางรอดด้วยการขุดน้ำจากดินมาใช้สิครับทุกคน โดยว่ากันว่าบ่อบาดาลในเมืองนี้มีมากมายครับนับล้านหลุมเลยทีเดียว และประการที่สามก็เนื่องมาจากน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปีจากภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ ผู้เชี่ยวชาญได้คาดการไว้ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ พื้นที่เมืองหลวงประมาณ หนึ่งในสาม อาจจะจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมด โดยที่ปัญหาเหล่านี้ก็มีความน่ากังวลมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยนับตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี สองพันห้า พื้นที่บางส่วนของจาการ์ตาได้จมลงสู่ทะเลไปแล้วกว่า สี่ เมตร ซึ่งจะเห็นได้ชัดครับว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะถ้าหากปล่อยปละละเลยไป เราก็อดสงสัยไม่ได้ครับว่าชะตากรรมของผู้คนที่อาศัยอยู่มากกว่า สิบ ล้านคนของเมืองนี้จะเป็นยังไง และเพื่อแก้ปัญหาอันใหญ่หลวงนี้ รัฐบาลของอินโดนีเซียจึงเสนอแผนต่างๆขึ้นมามากมายหลายประการ โดยหนึ่งในนั้นก็คือการย้ายเมืองหลวงจากเกาะชวา ไปยังเกาะเบอร์เนียวโดยตั้งชื่อเมืองนี้ไว้ว่านิวซันทารา หรือชื่ออย่างเป็นทางการนั่นก็คือนูซันทาราแคปิตอลซิตี้ ซึ่งมีระยะในการก่อสร้าง ห้า ระยะ และพวกเขาก็เริ่มมันไปแล้วครับในเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ในระหว่างนั้นทางฝั่งเมืองเดิม พวกเขาก็จะสร้างกำแพงกั้นน้ำทะเลขนาดยักษ์ไว้รอบเมืองทั้งหมด ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยกำแพงกั้นน้ำทะเลที่มีความยาวเกือบจะ สี่สิบ กิโลเมตร และต่อด้วยการถมทะเลและสร้างเกาะเทียมที่มากถึง สิบเจ็ด เกาะ โดยโครงการนี้มันมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า โครงการพัฒนาชายฝั่งแบบบูรณาการเมืองหลวงแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นการร่วมลงทุนกันระหว่างรัฐบาลกับเอกชน เนื่องด้วยงบประมาณในการก่อสร้างที่มากมายขนาดนี้ หากรัฐเลือกที่จะลงทุนเองคงเจ็บตัวมากแน่ๆครับ ซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยพวกเขาจะแบ่งเป็น สอง เฟสครับทุกคน โดยในเฟสที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่ง และเพิ่มประสิทธิภาพเขื่อนกั้นน้ำแนวชายฝั่งที่มีอยู่เดิมแล้ว ตลอดระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร จากนั้นพวกเขาก็จะสร้างเกาะเทียมขึ้นมาทั้งหมด สิบเจ็ด เกาะตามที่ได้กล่าวให้ฟังข้างต้นครับ ในเฟสนี้ได้วางศิลาฤกษ์ไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ส่วนในเฟสที่สองก็จะเป็นการสร้างกำแพงกั้นน้ำทะเล พร้อมด้วยทางรถไฟ ท่าเรือ ซึ่งในเฟสนี้กำแพงดังกล่าวอาจมีความยาวมากถึง สามสิบสอง กิโลเมตร และจะแบ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัย พื้นที่อุตสาหกรรม โรงบำบัดขยะ อ่างเก็บน้ำ และพื้นที่สีเขียวบนพื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่ครับคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อกำแพงกั้นน้ำทะเลแล้วเสร็จทั้งหมด ภายในกำแพงก็จะมีการสร้างทะเลสาบขนาดใหญ่ โดยจะเป็นการกั้นแม่น้ำทั้งหมด สิบสาม สายที่ไหลผ่านเมืองนี้ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล และพวกเขาก็จะใช้น้ำจากทะเลสาบแห่งนี้แหละครับคุณผู้ชม เป็นน้ำกินน้ำใช้ โดยได้มีการออกแบบผังเมืองแห่งนี้ให้มีความละม้ายคล้ายคลึงกับพระยาครุฑ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้นั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ ตัวโครงการก็ต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนักจากกลุ่มสิ่งแวดล้อมและนักการเมืองท้องถิ่น ซึ่งพวกเขากังวลว่าตัวโครงการนี้จะสร้างความยากลำบากให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือว่าคนจน และตัวโครงการนี้อาจทำให้ชาวประมงมีพื้นที่จับปลาที่น้อยลง และอาจทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของสัตว์ทะเล สุดท้ายนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าโครงการนี้จะคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าหากโดนต่อต้านอย่างหนัก การย้ายเมืองหนีน่าจะง่ายกว่าครับ โดยที่แนวคิดการถมทะเลเพื่อขยายเขตเมือง มันก็มีแนวคิดนี้มาหลายต่อหลายประเทศแล้วล่ะครับ ซึ่งไทยเรานั้นก็มีแนวคิดนี้เช่นเดียวกันครับ ว่าต้องการถมทะเลเพื่อจะป้องกันน้ำท่วมในเขตกรุงเทพ และเมื่อถมเสร็จทางรัฐก็จะให้เอกชนเช่าที่ดินเป็นระยะเวลา เก้าสิบเก้า ปีผ่านทรัพย์อิงสิทธิ์ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างหน่อยนะครับ และสุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ช่องมาดูต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ